สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยเลยนะคะ ที่ช่อง SP เซนนะคะคงเบ้งสำหรับวันนี้กลับมาพบกันนะคะกับรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ เป็นรุ่นที่นิยมมากๆเลยนะคะ ตลอดกาลเลยนะสำหรับเจ้าตัว Mitsubishi Pajero 2.4 ตัวดีนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี 2019 นะคะจดปี 2020 เลยนะคะคันนี้เป็น GT Premium ด้วย ใครที่กำลังมองหาอยู่หารถปีใหม่ไมล์น้อยราคาดีจับต้องได้นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับตัวนี้เพราะว่ารถสวยจริงนะคะ รับประกันโครงสร้างให้กับคุณลูกค้าด้วยเลยนะคะว่าไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้นะคะ ไม่ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะ พร้อมทะเบียนรถสวยๆแบบนี้เลย9กไก่ออ่าง 3488 นะคะ ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้เอิญก็อยู่ที่เดิมเลยนะคะ เสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ เต็นท์รถ SP Center Car ขงเบ้งนะคะ เปิดทุกวันเลยนะคะ เปิดทำการตั้งแต่เวลา 9 โมงจนถึง 6 โมงเย็นเลยนะคะ สามารถนัดหมายมาดูรถกับเอิญได้นะคะ หรือถ้าอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมานะคะ สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์นะคะ ทุกจังหวัดเลยนะคะ ทั่วประเทศไทยเลยนะนี่ก่อนรับชมคลิปนี้ต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะคะ เดี๋ยวเอิญพามาชมนะคะ บอดี้ภายนอกภายในตัวรถนะคะ ของคันนี้กันเลย สำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายที่ 1,165,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ เลขไมล์ตัวรถอยู่ที่ 87,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่ค่างวดในการผ่อนนะคะ ของคันนี้อยู่ประมาณ 22,000 บาทนะคะ 72 งวด แต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากผ่อนยาวๆนะคะ สัก 84 งวดนะคะ ค่างวดจะอยู่ประมาณ 20,000 บาท ในส่วนของค่างวดที่คำนวณให้นะคะ เป็นในกรณีที่ฟรีดาวน์จัดเต็มราคาตัวรถนะคะคันนี้สวยมาก ใครที่สนใจคันนี้นะคะ จองออกรถนะคะเพียง 1,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ของเอิญนะคะ เป็นรถคัดเกรด A เลยนะคะให้คุณลูกค้าเลย และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ มีเซ็นให้ทุกจังหวัดเลยนะคะ ทั่วประเทศไทยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าอยากดูเป็นจัดไฟแนนซ์ของคันนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามข้อมูลกับเอิญได้เลยผ่านเบอร์โทร 0971693884 นะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าอยู่ในละแวกกรุงเทพมหานครอยากจะนัดมาดูรถ มาทดลองขับได้เลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันตามที่แจ้งเลยนะคะ แล้วก็เปิดให้กับคุณลูกค้าเลย โทรนัดหมายมาดูนะคะ แนะนำว่าโทรมานัดก่อนนะคะ เพราะว่าของเอิญนะคะมีทั้งหมด 3 สาขาเลยนะคะ สาขาที่มีนะคะจะมีรามอินทรา90 เสรีไทย 70 สำนักงานใหญ่ และก็เสรีไทย 64 นะคะ มีสถานที่ตั้งจริงเลยนะคะ ร้านเปิดทุกวันเลยนะคะ ไม่เชื่อก็มาดูได้เลยนะคะ ที่เต็นท์นะว่ารถคันนี้อยู่ที่นี่จริงๆนะคะ ตัวนี้นะคะเขามาพร้อมออปชันที่ถือว่าจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว กล้องนะคะที่มีมาให้นะคะอลาวนะคะอาราววิวเลยนะคุณลูกค้าขาแล้วก็ตัวนี้นะคะมาพร้อมไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime นะคะ running light มาให้เรียบร้อย กระจังด้านหน้านะคะเป็นสีดำแบบนี้เลยนี่ดำเงาสวยๆเลยนะคะโลโก้มิตซูนะคะอยู่ตรงกลางนะคะพร้อมกับตัวทะเบียนรถก็สวยนะคะแล้วก็มีในส่วนของตัวกล้องนะคะนี่ กล้องนะคะมีทั้งกล้องหน้ากล้องข้างกล้องหลังนะคะจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้มาแบบจุใจมากๆเลยนะคะอีก4จุดเลยนะบอกเลยว่าออปชั่นแค่ข้างหน้านะคะยังให้มาจัดเต็มขนาดนี้นะคะถ้าเกิดรอบคันภายในจะเป็นยังไงเรามาดูกันต่อเลยนี่ ถัดมานะคะตัวนี้มาพร้อมล้อแม็กนะคะเป็นแม็กของเดิมของตัวมิตซูเลยนะคะเป็นแม็กสีดำเงานะคะพร้อมหัวน็อต6รูแบบนี้เลยตัวแม็กไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทเลยนะคะแล้วก็ตัวยางของคันนี้เป็นยางของตัวรถเลยนะคะปี 2019 สัปดาห์ที่ 19 นั่นเองนะคะพร้อมกับตัวยางนะคะเป็นยาง265นะคะทับ60 R18 นะคะคันนี้เป็นแม็กนะคะของตัวแม็กขอบ 18 นั่นเองนี่บันไดด้านข้างอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะพร้อมกับตัวกล้องนะคะที่มีมาให้รอบทิศรอบคันเลยนะนี่ออปชั่นเขาถือว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะคะไฟเลี้ยวกระจกมองข้างสีหูกระจกเป็นสีดำด้านนะคะพร้อมหลังคาตัวรถนะคะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนี่สวยจริง ให้มาครบเครื่องติดฟิล์มมาให้รอบคันพร้อมใช้งานเลยนะคะที่รีดน้ำฝนด้านล่างเป็นแบบโครเมียมนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกนะคะที่เป็นกระจกเดิมๆนะคะจากตัวรถจากโรงงานเดิมๆจากป้ายแดงเลยนะคะทุกบานเลยนะทุกคนขานี่ทุกคนขาบอกเลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดจริงๆเพราะว่ารถเขาสวยจริงๆนี่เลย ท้ายของคันนี้เขาเป็นท้ายแบบหยดน้ำนะคะตัดด้วยเส้น LED นะคะเวลาที่แบบว่าแสงไฟนะคะสำหรับด้านท้ายที่มองเข้าไปนะคะบอกเลยว่าสว่างจ้านะคะแล้วก็ถ้ามองจากตอนกลางคืนนะคะเขาจะเป็นทรงหยดน้ำนั่นเองนี่สวยจริง ด้านหลังตัวรถนะคะเขาก็จะมาพร้อมออปชันนะคะที่จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะคะช่วยในการถอยทั้งหมด4จุดพร้อมไฟทับทิมนะคะด้านหลังอีก2จุดนะคะแล้วก็โลโก้อยู่ครบเลยนะคะ Pajero Sport นะคะนี่ออปชั่นเขาจัดเต็มพร้อมกับตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อด้วยตัวไล่ฝ้าด้านท้ายไฟเบรกดวงที่3ซ่อนอยู่ด้านในนะคะพร้อมสปอยเลอร์ด้านบนนะคะเป็นสีดำตัดกับสีขาวได้ดีมากๆเป็นรถที่สีนี้เป็นสีที่นิยมตลอดกาลเลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าได้ไปนะคะเอาไปใช้ก่อนนะคะสัก5ปี6ปี7ปีนะคะและถ้าลูกค้ามีแผนที่จะขายในอนาคตนะคะราคาของคันนี้ไม่ค่อยตกด้วยนะคะบอกเลยว่าเล่นมือสองนะคะข้อดีก็คือไม่ค่อยเสียดายนะคะในส่วนของการใช้งานรถเสร็จนะคะเพราะว่าเวลาขายออกราคาเขาก็ไม่ค่อยตกด้วย นี่ ท้ายของคันนี้เขาเป็นไฟฟ้าด้วยนะคะคุณลูกค้าขานี่เลย ท้ายไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวโช้คพยุงด้านหลังนะคะ สวยๆแบบนี้เซ็นเซอร์ด้านหลังให้มาอีก 4 จุดเลยนะคะ เรามาดูรายละเอียดโครงสร้างกันบ้าง นี่หัวน็อตนะคะ ไม่มีไขไม่มีถอดไม่มีขยับเลยนะคะ เม็ดอาร์คโครงสร้างอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะ มีในส่วนของตัวพรมนะคะคาร์บอนปูมาให้ภายในรถนะคะ เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สวยจริงคุณลูกค้าค่ะภายในได้สีดำด้วยนะ นี่ภายในเขามีสีดำมีแอร์ราวนะคะ บนเพดานมาให้นะคะ ครบทุกจุดครบทุกฝั่งนะคะ อันนี้คือจะไม่ได้รวมแอร์ไว้เป็นแถวตรงกลางนะคะ แต่ว่าจะแบ่งไว้ให้ทีละจุดด้านข้างของเพดานเลยนะคะ ออปชั่นเขาให้มาจัดเต็มจริงๆสำหรับใครที่อยากจะขยับจากรถเล็กขึ้นมาเป็นรถคันนี้นะคะ ที่เป็นรถใหญ่ขึ้นมาเพราะว่าครอบครัวนะคะ เริ่มเพิ่มขึ้นนะคะ แนะนำเลยนะคะของเอิญรับเทิร์นด้วยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้ามีรถที่ใช้งานอยู่ไม่ว่าจะเป็นเก๋งกระบะนะคะ อยากขยับขยายมาเป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ของเอิญรับเทิร์นให้ราคาสูงด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์มาหาเอิญสอบถามคันนี้นะคะ ผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยแอดไลน์มาหาเอิญแจ้งได้เลยนะคะ ว่าสนใจคันนี้อยากเทิร์นรถคันนี้นะคะ ก็ถ่ายรูปรถรอบคันภายนอกภายในพร้อมสำเนารถนะคะ ถ้าลูกค้ามีราคาในใจก็แจ้งเอิญได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีนะคะของเอิญก็ประเมินราคาให้บอกเลยว่าให้ราคาสูงมากๆด้วยนะคะสำหรับใครที่ต้องการเทิร์นก็รีบติดต่อมาหาเอิญได้เลยนะคะ รับซื้อรถนะจำนวนมากเลยนะ นี่ ตัวรถนะคะ จะอยู่ทางนี้นะทุกคนเขามีตัวล็อกให้ด้วยนะคะ ท้ายของตัวรถก็จะเป็นไฟฟ้าแบบนี้เลย เงียบมาก นี่คือเงียบจริง เงียบแบบไม่รู้ว่าปิดเลยนะคะ คือเงียบมากอ่ะให้เห็นกันเลย เมื่อกี้เราเห็นวิสัยทัศน์ด้านนั้นแล้ว เดี๋ยวเราลองมองนะคะ ด้านนี้กันบ้าง นี่ ท้ายนะคะ ข้างหน้า ตรงกลาง ด้านหลัง สวยจริงค่ะ คุณลูกค้าค่ะ รถครอบครัว7ที่นั่ง เดี๋ยวลองเปิดเลนไวนี่ สวยมาก คุณลูกค้าค่ะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน อยากขยับขยายรถนะคะ ที่เป็นรถครอบครัว7ที่นั่ง ครอบครัวเริ่มเพิ่มขึ้นนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว Mitsubishi Pajero นะคะขับเคลื่อน4ล้อนะคะ 2.4 นะคะ ตัวดีนั่นเองนะคะพรีเมียมเลย ใครที่สนใจรีบโทรหาเอิญได้เลยนะ เดินพาไปดูออปชั่นภายในรถกันเลยค่ะ พามาชมในส่วนของภายในตัวรถของคันนี้กันเลยนะคะ เรามาดูออปชันของตัวรถกันบ้างว่าเขาให้อะไรเราบ้างนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าจะเอาคันนี้นะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมเซ็นทรัลนะคะล็อกรถปลดล็อกมีมาให้เรียบร้อยกระจกออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะคะ นี่ แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าเกิดลูกค้ามีเด็กเล็กนะคะเขามีตัวล็อกมาให้นะคะ ล็อกกันเด็กกดนะคะ ก็มีมาให้ด้วยนี่เลย แล้วก็ที่จับภายในรถเป็นโครเมียมนะคะ ทุกจุดแบบนี้เลยนะคะ เราไปดูออปชันถัดมากันบ้างนะคะ นี่เซ็นทรัล ไม่ใช่นะคะ Engine Start ก็มีมาให้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม Engine Start ได้เลย ควบคุมการใช้งานเป็นตัว Smart Keyless นะคะ เป็นกุญแจนะคะ เป็นกุญแจแบบว่ารีโมทนั่นเอง นี่ ตัวนี้ก็จะมีกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเลนกระจกได้ตัว P นะคะ ช่วยในการถอยนะคะ ขับเคลื่อนนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ แต่ละจุดที่เอาไว้บอกนะคะ Paddle Shift นะคะก็มีมาให้เรียบร้อย พวงมาลัย multifunction ทั้ง 2 ฝั่งเลยนะคะ ออปชันให้มาจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ เอิญมารีวิวอาจจะไม่ได้ละเอียดแบบ 100%นะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าส่วนใหญ่ที่ลูกค้ามาดูรุ่นนี้ต้องศึกษาสเปคมาค่อนข้างเยอะกว่าเอิญแน่นอนนะคะ แต่บอกก่อนว่าคันนี้สวยจริงนะคะคุณลูกค้าขานี่เลยเลขไมล์ตัวรถนะคะ อยู่ที่ 87,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ จอนะคะเป็นจอ Android ขนาดใหญ่เลยนะคะ เป็นแบบทัชสกรีนด้วย แอร์ปรับออโต้ได้รถเกียร์ออโต้และที่สำคัญคันนี้เป็นตัว 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ บอกเลยขึ้นเขาลงเขาไปเหนือลงใต้นะคะ บอกเลยสะดวกสบายนั่งสบายด้วย ภายในรถคันนี้ได้เบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายตะเข็บสีขาวที่สำคัญไปกว่านั้น นี่เบาะหนังเขาปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ทุกคนค่ะเบาะหนังปรับไฟฟ้าเอาใจคนขับเลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้ปรับนะคะ ให้ตรงกับสรีระนะคะ ร่างกายของเราเลยนะคะ นั่งสบายแน่นอนไม่เมื่อยแน่นอนขับทางใกล้ทางไกลก็สะดวกสบายแน่นอนนะคะ มาพร้อมเพดานด้านบนไม่มียันอักขระใดๆนะคะคันนี้ไม่เคยลงยันมาก่อนนะคะคุณลูกค้าขานี่ถัดมาเรามาดูด้านหลังกันต่อ สำหรับด้านหลังตัวรถกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ของตัวรถตัวเบาะไม่ยุบไม่ย้วยไม่เปื่อยไม่ช้ำเลยนะคะ พร้อมกับตัวเพดานนะคะที่เขามีจอนะคะมาให้เลย มีจอบนเพดานมาให้แอร์ปรับออโต้บนเพดานมาให้ ตัวแอร์ไม่ต้องกลัวร้อนไม่ต้องแย่งกันเลยนะคะ มีเด็กเล็กนะคะ ผู้ใหญ่ก็นั่งได้นะคะ เพราะว่ารถคันนี้เอาใจเลยนะคะ รถครอบครัว 7 ที่นั่งนั่นเองนะคะ มา 7 คนนั่งได้ 7 คนนะคะ มา 6 คนก็นั่งได้ 6 คนเช่นเดียวกันนะคะ สวยจริงนะคะสำหรับตัวรถรุ่นนี้สเปคนี้นะคะ ใครที่แบบว่ากำลังมองหาอยู่แนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมในส่วนตัวห้องเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้กันเลย พาชมในส่วนตัวห้องเครื่องยนต์คันนี้ก็เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ DID นะคะ เป็นเครื่อง 2.4 ดีเซลนั่นเอง ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ เรามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าหัวใจของรถคันนี้เป็นยังไงนะคะนี่ หัวใจรถนะคะ หัวน็อตเดิมไม่มีไขไม่มีถอดตัวเครื่องแห้งสนิทแบบนี้เลยนะคะ เครื่องเป็นเครื่องเดิมๆเลยนะคะ จากน้องป้ายแดงนะคะ ต้องบอกก่อนว่าของเรานะคะคัดรถสวยนะคะ ไม่ยกเครื่องเปลี่ยนแน่นอนนะคะ เครื่องคันไหนเดิมก็จะแจ้งว่าเดิมเลยนะคะ ก็ตามที่แจ้งเลยนะคะว่ารถสวยคัดเกรดพรีเมียมให้กับคุณลูกค้าเลยนะนี่ รายละเอียดโครงสร้างนะคะ หัวน็อตเดิมๆเม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบตัวอักษรก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ให้เห็นหัวน็อตไม่มีไขไม่มีถอดตัวเลขของหัวน็อตก็ยังอยู่นะคะ นี่ สวยจริง สติกเกอร์มอกแผ่นกันความร้อนอยู่ครบแบบนี้เลย เม็ดอาร์คโครงสร้างก็อยู่ครบนะคะ อันนี้ซูมให้ดูกันแบบนี้เลยนะคะ ว่าน็อตไม่มีไขไม่มีถอด ไม่มีเก็บสีของตัวฝากระโปรงแน่นอนนะคะ นี่สวยจริง มาดูรถได้มาทดลองขับได้นะคะ สวยมาก เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าตัว Mitsubishi Pajero 2.4 ตัว DGT Premium นะคะ ได้รถปี 2019 จดปี 2020 ไปใช้งานเลย คันนี้เป็นยังไงบ้างถูกใจคุณลูกค้าไหม ถ้าเกิดถูกใจนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกับเอิญได้เลยนะคะ สนใจอยากออกรถคันนี้นะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ออกง่ายได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ จองออกรถคันนี้เพียง 1,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ต้องบอกก่อนว่าราคาของตัวรถคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 1,165,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ดอกเบี้ยของตัวรถเริ่มต้นที่ 2.79% 4 ปีนะคะสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มีเครดิตเราก็จัดไฟแนนซ์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็เงื่อนไขเป็นไปตามที่ไฟแนนซ์แล้วก็บริษัทกำหนดไว้นะคะ ถูกใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามหาเอิญได้เลยผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 นะคะ สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ อยากรู้ข้อมูลคันนี้เพิ่มเติมนะคะ รีบติดต่อมาได้เลยนะคะ คลิปนี้ต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ คันนี้เป็นยังไงก็คอมเมนต์หาเอิญเยอะๆนะคะ กดแชร์กดไลค์ให้เอิญด้วยนะ ไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ